ถ้าเป็นในส่วนนี้ทุกอย่างก็เป็นเลขไทยหมดเลย เป็นเลขไทยนะคะ ตัวเลขเป็นเลขไทยนะนักเรียนใช้เป็นเลขไทยเลย เลขอาราบิกเราไม่ใช้นะ เพราะฉะนั้นก็คือในส่วนของราชการเนี่ยกับ ที่เป็นรัฐวิสาหกิจเราใช้เป็นตัวเลขไทยค่ะ ใช้ตัวเลขไทยได้เลย อันนี้ตัวเลขไทยเหมือนกันนะ วันที่ก็ใช้เป็นเลขไทยเหมือนกัน ใช้เลขไทยหมดเลย ทุกอย่างที่เป็นตัวเลขเราใช้เลขไทยทั้งหมด อันบนเราใส่คำว่าวันที่ไหม ไม่นะ อันล่างล่ะ อันล่างเราใส่คำว่าวันที่ไหม ใส่หรือไม่ใส่ ใส่ครับ ถูกต้องค่ะใส่ เพราะฉะนั้นบันทึกด้านบนเราไม่ใส่คำว่าวันที่ ก็คือเราใส่เป็นวันที่วันนี้ไปเลยคือ 12 เท่าไหร่ 12 เธอจะเขียนตัวเต็มหรือตัวย่อก็ได้ ตรงนี้ไม่ผิดนะ แต่ถ้าเป็นแบบที่ 2 คำว่าวันที่ต้องมี
งั้น
หนูดูในหนังสือนะ หนังสือจะมีตัวอย่างให้ หนังสือจะมีตัวอย่าง หนูเปิดได้ดูได้เลย จะเป็นการบันทึกแบบฟอร์ม นักเรียนดูในแบบฟอร์มหนังสือเล่มสีเขียวก็ได้นะคะ นักเรียนดูในแบบฟอร์ม
นี่กันดิ
ให้สมมุตินะ สมมุติว่าตัวเรา อันบน นักเรียนสังเกตดูนะ อันบนเราเป็นผู้บังคับบัญชา ด้านล่างของเราจะเป็นผู้รับโทรศัพท์ นักเรียนดูนะ นักเรียนเขียนตามแบบฟอร์มที่อาจารย์กำหนดให้เลยขีดเส้นใต้เหมือนแบบฟอร์มที่อาจารย์กำหนดให้ยกเว้นเราไม่ต้องใส่หมายเหตุตามอาจารย์แค่นั้นเองนะคะไม่ต้องใส่หมายเหตุ ก็คือใส่ตามแบบฟอร์มที่อาจารย์กำหนดให้แค่นั้นพอ ส่งไปเอาเปิดนักเรียนดูนะ ดูงานที่อาจารย์ส่งไปให้นะ ตามแบบฟอร์มที่อาจารย์กำหนดให้มันจะมีอยู่2แบบฟอร์มทำทั้ง2แบบฟอร์ม นะคะทำทั้ง2แบบฟอร์มเลยแบบฟอร์มแรก เป็นบันทึกโดยใช้จดหมาย นักเรียนสังเกตดูตรงด้านล่างที่เขาเขียนว่าหมายเหตุ เป็นจดหมายขนาดสั้นใช้กับคนที่คุ้นเคยกันเรียกว่าจดหมายน้อย ผู้บังคับบัญชาหรือผู้อาวุโสในการสั่งการ เพราะฉะนั้นที่เราเรียกว่าจดหมายน้อยในที่นี้ก็คือว่าสำหรับคนที่เป็นผู้บังคับบัญชาหรืออาวุโส อาจจะเป็นทางการและกึ่งทางการก็คือผู้บังคับบัญชาจะส่งจดหมายน้อยฉบับนี้ให้ โดยการทำตามแบบฟอร์มนี้ให้ นักเรียนกำหนดวันที่เป็นวันนี้ เรียนถึงใครแล้วใส่ข้อความไปลงชื่อสมมุติว่าตัวเองเป็นผู้บังคับบัญชาในหน่วยงานนั้นลงชื่อตัวเองไปได้เลย ต่อไป อันที่สองจะเป็นบันทึกโดยใช้แบบฟอร์มรับโทรศัพท์ แบบฟอร์มรับโทรศัพท์ก็คือ สมมุติว่าเราเป็น ทำงานอยู่ในหน่วยงานนั้นเรากำลังรับโทรศัพท์เรียนหัวหน้าฝ่าย สมมติว่าใครเป็นคนโทรศัพท์มาจากฝ่ายไหนให้เธอรับ แล้วเขียนบันทึกลงไป สมมติฝ่าย ICT อย่างนี้เป็นต้นนะคะเขาส่งมาวันที่ให้กำหนดเป็นวันนี้เวลาในที่นี้ก็คือว่าเวลาให้เธอใส่ไปเลย 8.00 ถึง 9.00 แต่บางครั้งเรารับโทรศัพท์เราไม่ได้คุยกันเป็น1ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเรารับโทรศัพท์ได้แค่ประมาณกี่นาที 10 ถึง 15 ถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้น 10 ถึง 15 นาทีเนี่ยเรารับโทรศัพท์ไม่ได้นานเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงขนาดนั้นเราก็กะประมาณเวลาเอามีโทรศัพท์จากหัวหน้าฝ่ายก็คืออีกฝ่ายหนึ่ง นะอีกฝ่ายหนึ่งเขาโทรศัพท์มาเธอก็บันทึกลงไปว่าเป็นฝ่ายไหนข้อความก็คือว่าให้ นักเรียนดูนะให้ฝ่ายนี้ มาทำอะไร นะคะหรือให้ไปประชุมอะไรหรือให้ไปรับอะไรเพราะฉะนั้นให้เธอสมมุติข้อความเอาลงชื่อตัวเราเป็นผู้รับโทรศัพท์หมายเหตุนักเรียนดูตรงหมายเหตุใช้สำหรับการรับฝากข้อความแล้วบันทึกลงในแบบฟอร์ม เพราะฉะนั้นเธอจะต้องเจอบันทึก แบบนี้ในหน่วยงานภายนอกแน่นอน อันนี้ยังไม่ใช่เป็นบันทึกข้อความที่เป็นในหน่วยของราชการ ถ้าเป็นบันทึกข้อความในหน่วยของราชการนักเรียนสังเกตได้ต้องมีตราอะไร ต้องมีตราครุฑไม่ใช่พญาครุฑนะคะ มีตราครุฑอย่างเดียว เพราะฉะนั้นถ้าเป็นในหน่วยของราชการ ถ้าเป็นราชการจะมีตราครุฑอยู่ทางมุมซ้ายมือของมือนักเรียนเอง แต่ตรงนี้ไม่ใช่เป็นในส่วนของราชการ แต่เป็นบันทึกของคนที่เป็นผู้บังคับบัญชาเธอ ในหน่วยงานที่เป็นของรัฐวิสาหกิจ เท่านั้น นี่คือความแตกต่างระหว่างการบันทึกข้อความ ถ้าเป็นหน่วยราชการจะมีตราครุฑแต่ถ้าเป็นรัฐวิสาหกิจจะไม่มีตราครุฑเพราะฉะนั้นให้นักเรียนสมมุติและบันทึกลงไป แค่นั้นเอง เข้าใจไหมคะ ลงมือทำได้ค่ะ